วันนี้มีความคืบหน้านะคะในเรื่องของการก่อสร้างโครงการต่างๆ ที่ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์มาฝากกันด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะทางด้านของ GULF นะคะมีการจับมือกับ Singtel แล้วก็ AIS ค่ะ เดินหน้าโครงการก่อสร้าง Data Center ค่ะ GULF นะคะ Singtel และ AIS เดินหน้าก่อสร้างโครงการ Data Center ขนาดกว่า 20 เมกะวัตต์ในจังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้การดำเนินการของบริษัท GHA Data Center จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนของทั้ง 3 บริษัทนะคะ โดย Data Center แห่งนี้จะเชื่อมต่อครบวงจร มุ่งนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ค่ะ เน้นใช้พลังงานสะอาดและการบริหารจัดการพลังงานที่ยกระดับประสิทธิภาพ การใช้พลังงานของ Data Center รวมถึงมีระบบการเก็บรักษาข้อมูลที่ปลอดภัยสูงสุด พร้อมตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าองค์กรและผู้ให้บริการคลาวด์ในไทยและต่างประเทศ เพื่อตอบสนองต่อการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในภูมิภาค โดยคาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้นะคะ ภายในปีพ.ศ. 2568 โดยการผนึกความแข็งแกร่งของทั้ง 3 บริษัท จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ Data Center ค่ะ โดย GULF นั้นมีประสบการณ์ในธุรกิจผลิตไฟฟ้าและธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน และเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจที่กว้างขวาง ขณะที่ Singtel นะคะมีความชำนาญในเทคโนโลยีสำหรับพัฒนาและบริหาร Data Center ระดับ Hyperscale ส่วน AIS นั้นมีความเชี่ยวชาญด้านโครงข่ายโทรคมนาคมในประเทศ รวมถึงพัฒนาและดำเนินธุรกิจ Data Center หลายแห่งในประเทศไทยด้วยค่ะ
ถือเป็นการเดินหน้าธุรกิจนะคะ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ณปัจจุบันนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศแล้วค่ะ